เอาละขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ MC-AVT นะครับถามว่าย่อมาจากอะไรเหรอก็ Adventure เว้ยนะครับใช่ป่าวะน่าจะใช่เดี๋ยวนี้เขาเขียนบอกอยู่นะครับก็ เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวอะไรดีล่ะ MC-AVT นะครับ Adventure Craft นะครับผมการผจญภัยครั้งใหม่กับ Minecraft ขอให้สนุกนะครับผมก็1 7 1 2 3ยินดีต้อนรับคุณริวจิตสัมผัสเอ้ยคุณริวมือปราบผีเอ้ย Rivth28 เอ้ยถูกแล้วนะครับผมมีเล่นมุกกันด้วยนะฮะแม่ ไม่ว้าก เดี๋ยวขอถ่ายรูปดูไหมเนี่ย ผมเป็นตากล้องนะฮะตากล้องคนหล่อเลยทีเดียวเชียวก็จริงๆเนี่ยวันนี้ก็จะถ่ายตั้งแต่เช้าเหมือนกันเนาะผมพูดอย่างนี้หลายคลิปมากเลยเนี่ยก็จริงๆนะผมจะถ่ายแต่เช้าแล้วนะครับแต่ว่าผมต้องไปเอาของแต่งรถจากพี่มานะครับเพื่อมาขายเป็นการหาเงินอีกทางหนึ่งนะฮะพอดีแบบว่า ผมจนมาก ชิวๆแบบติสๆอันนี้ก็คือเป็นการโชว์ประมาณวิธีการสร้างบ้านสร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่นเนี่ยผมเป็นยังไงบ้างเนาะอันนี้ก็เป็นนักลงเหมืองนะครับอันนี้ก็เป็น ละโอ้โหน่าดูสบายใจนะฮะแล้วนี้คืออะไรสวัสดีจ้า Adventure Craft ติดต่อแอดมินได้ที่ Facebook ณัฐนนท์นะครับ เอลเซเรียเอเซเรียเอเซเรียช่างแม่งไม่อ่านหรอกเดี๋ยวอ่านผิด ทำเนียบกฎของเซิร์ฟ ย้ายไปที่ spawn แล้วครับผมอ๋อคือเราต้องเข้า spawn ก่อนนะครับได้ อันนั้นทำเนียบขาวเลยครับร้านค้าแอดมินช็อปโอเคเข้าไปแวะชมหน่อยแล้วกันนะฮะ มีเจ็บด้วยเว้ยมีเจ็บด้วยเว้ยโอเคเนี่ย ช็อปนี้ก็ปัญหาแหละแอดมินจึงขอปิดและกำลังสร้างช็อปแอดมินช็อปใหม่โอเคผมก็ปิดไปเหอะไม่ว่ากันหรอกเนาะโอเคปิดไว้นะครับเราไม่ต้องไปดูแล้วโอเคเรามาเข้าเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ บอร์ดประกาศข่าวสารขณะนี้แอดมินได้อัพโคโลใหม่แล้วเร็วแรงลื่นหัวแตกแน่นอนระวังหัวแตกกันด้วยนะครับผมหากพบปัญหาใดๆโปรดแจ้งแอดมินทันทีขอบคุณครับ เข้ามาแล้ว spawn โอเค BB1 ทางแอดมินขอปรับค่า enchant <coughs> ฉกชิงจากปกติสูงสุดถึง10เป็นสูงสุดถึง3นะครับเพื่อปรับสมดุลให้ไอเทมในเซิร์ฟเวอร์และเพื่อให้ระบบล่าบอสในรูปแบบใหม่ที่แอดมินกำลังทำนะฮะ นั้น drop ไอเทมไม่ง่ายจนเกินไปนะครับแล้วก็ขอให้ผู้เล่นนำไอเทมที่มี enchant ฉกฉิงมากกว่า3มาเปลี่ยนค่าเป็นฉกฉิงระดับ3นะฮะและทางแอดมิน จะขอโทษด้วยการแจกไข่ cash 100 cash โอ้โห100 cash เลยเหรอให้กับผู้เล่นที่ร่วมมือโอ้โหขออภัยและขอบคุณที่ให้บริการเอ้ยให้การร่วมมือมาณที่นี้ด้วยนะครับผม โปรดอะไรวะ โปรดปฏิบัติตามเพื่อไอเทมในเซิร์ฟจะได้สมดุลแอดมินอาร์ติสนะครับประมาณนี้โอ้โหเดี๋ยวแอดมิน มันมีเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย ถ่ายรูปไว้เดี๋ยวเรามีอะไรสงสัยเข้ามาดูตรงนี้ก็ได้นะครับคำสั่งสำหรับยศ VIP และ Premium นะครับประมาณนี้นี่อย่างนี้เลยครับ VIP and Staff สามารถใช้คำสั่งของ User ได้ทั้งหมดและมีคำสั่งเพิ่มเติมดังนี้นะฮะก็คือประมาณนี้แหละก็มาดูกันเอาเองได้นะฮะคุณมีตาหรือเปล่าล่ะมีก็ดูนะครับโอเคเราเริ่มจากจุดไหนดีวะเนี่ยเดี๋ยวนะ จุดนี้ดีไหมเอ่ยเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่ามีเสียงช็อตหรือเปล่าถ้าเกิดช่วงแรกๆมีนี่ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะเสียงมันจะแย่แต่ว่ามันก็ไม่ช็อตมากอะเนาะหรือว่ามีช็อตปะวะไม่แน่ใจ <laughs> หูไม่ดีนะครับไม่ต้องผวนเนาะ ร้านไอเทม to shop คลิกที่ป้ายด้านบน คลิก อ๋อคลิกซ้ายนะฮะยศต่างๆชื่อสีครับ ราคา50 point หมดเลยนะเนี่ยมีเงินทั้งหมด 1,000 point สุดยอด จะเปลี่ยนชื่อเป็นสีอะไรดีไหมเนี่ยตอนนี้จะเป็นสีอะไรวะเป็นสีเขียวเอ้ยสีเขียวนะฮะ point EXP อื่นๆครับ Cat point ตำแหน่ง31อะไรวะ เงินในเกมจำนวน 4,000 point ครับEXP เชือกจับสัตว์เลี้ยงนะครับผมซื้อไว้เลยฮะเพื่อเราจะได้ไปจับสัตว์อะไรอย่างงี้ แล้วซื้อไม่ได้เหรออ๋อคือต้องกดชิปแล้วคลิกขวานะฮะคลิกซ้ายก็ได้อาวุธชุดเกราะครับ อุ้ย300 point แต่มันแพงอ่ะ เรายังไม่ซื้อดีกว่าผมว่าจะซื้อดาบไว้สักหนึ่งอันนะฮะ ราคาโอ้โห1,000 point มีดาบราคาถูกๆป่ะวะถูกๆไม่มีเลยเหรอ เดี๋ยว อันนี้ราคา 3,500 อันนี้1,000 point โหโคตรแพงแต่ละอัน เอาขวานไปตีได้ไหมเนี่ย ขวานมันไม่มี damage ฮะคุณผู้ชม ช่างแม่งแล้วกันครับโอเคเอาเป็นว่าเรากลับก่อนกลับอันไหนมาเนี่ย fortune อ๋อ โอเคสมุด enchant ไม่มีอะไรครับ หัว skinhead 90 point ตัว92 sharpness ไออันนี้เอาไว้ตีได้ ชิปอันนี้เอาไว้ตีได้นะเพราะว่า sharpness เดี๋ยว ตัว92แลกหัวแล้วเราต้องแลกตรงไหนเนี่ย two head อ้าวแต่ไม่เห็นมีเลยนี่มันหลอกลวงผู้บริโภคชัดๆผู้บริโภคเนี่ยไม่ใช่ผู้บริโภค free item ครับ Hyper Act อันนี้ก็คือเป็นการทำ quest นะฮะนี่อันนี้ toy นะ sex toy หรือเปล่าไม่ใช่นะอันนี้ชื่อเซิร์ฟ M อะไรวะ MCAV ด้วยครับผม MCAV แล้วก็ T นะฮะไม่ใช่ AV ธรรมดา โอ้นี่คือรับซื้อด้วยเหรอ รับซื้อไอ้นี่ด้วยนะ lapis อ่ะนะครับไอ้บล็อก lapis ที่มันใช้ไว้ใช้ enchant นะฮะอันนี้โอเคแล้วก็จะมาเดินดูรอบๆ spawn กันดีกว่านะครับผม ประมาณนี้ครับ โอเคอันนี้คือ warp ไปไหนกันมาเนี่ย อันนี้ล่ะ สำหรับ สร้างบ้านชั่วคราวหาของตั้งร้านขายของสำหรับผู้เล่นนะฮะแบบนี้จะรีใหม่ทุกๆ2เดือนเนาะต้องระวังกันด้วยนะครับประตูนรกครับผมสำหรับฆ่าบอสหาแร่ เดี๋ยวควอตอ๋อนึกว่าควยอดเอ้ย <laughs> ตี monster ระดับไม่ใช่ระดับนี่หว่าตี monster remap ทุกๆ2เดือนนะครับ อันนี้ PVP สนามต่อสู้ของผู้เล่นฮะเอ้ยโอ้โหใส่แว่นโคตรเท่พรีเมียมคนนี้สุดยอด Ender World นะครับ remap ทุกๆ2เดือนเช่นกันนะครับแล้ว creeper นี่เอาไว้ทำอะไรวะ ประตู warp เดี๋ยว warp MT2 everyone คืออะไรอะ คือไปไหนอะ อ๋อคือแบบว่าไปล่าบอสเหรอหรือยังไงอีเวนต์กิจกรรมต่างๆฮะอันนี้คือ Home Zone 1 Danger Zone เขตอันตราย map สำหรับล่า monster หาไอเทมฮะ Home Zone 2นะครับแล้วก็อันนี้เป็น บอสเมื่อแห่งการตีบอสนะฮะ เซิร์ฟเวอร์ต้องขอปิด map ล่าบอสแบบเก่าและลงระบบล่ามอนเตอร์แบบใหม่แทนสนุกคูณ2แน่นอนนะครับแอดมินรับประกันได้เลยนะฮะ <laughs> เป็นตุ๊ดด้วยนะครับไม่ใช่แล้วโอเคอันนี้คืออย่าง คุณผู้ชมนี่ก็อาจจะได้ยินเสียงเมาส์ผมนิดนึงเนี่ยไม่ใช่เมาส์ดิเสียงคีย์บอร์ดนะครับไม่ใช่นิดแล้วล่ะจุดแลกไอเทมต่างๆฮะก็สามารถมาแลกของกันได้ตรงนี้ อู้ก็เป็น quest เนาะอันนี้เคียวยมทูตนะผมไม่ต้องมาบอกว่าเคียวหงเคียวหวยนะพอแล้วนะมันไม่ดีต่อสุขภาพนะจ๊ะหนูๆ PB P by แล้วกัน P by สวอต นะพี่ขี้เหรอพี่บี้อ๋อนี่เรียกพี่บี้เหรอครับ <laughs> อ่านซะ P by เลยเนี่ยโอเคนี่คือ power shovel นะครับเป็น quest แบบว่าเอาไว้สร้างบงสร้างบ้านขุดนู่นขุดนี่ครับผมนะฮะโอเคอันนี้ เป็น map แบบว่าแนวแบบ มันเหมือนแบบล้ำสมัยนะล้ำสมัยเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เหมือนแบบเรามาจากอนาคตอะไรอย่างงี้นะฮะอันนี้คือใคร อะไรวะคำสั่งยศเริ่มต้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ปาบ อันนี้ล่ะ คำสั่ง protect คำสั่งยศ VIP ก็ขี้เกียจอ่านคำสั่ง user set home home ก็เป็นแบบว่าอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับเอาโยนทิ้งไม่ได้เหรอ เฮ้ยทูริวเจที่8ไอเดมพิเศษแอดมินเตรียมไว้ให้อยู่ในเกาะ Ender นะครับผมเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรออู้หากล่อง Ender Chest แป๊บหนึ่งอยู่ไหนจ๊ะ Ender Chest เรา เดี๋ยว Ender Chest อ่ะเจอแล้วเว้ยมีของอะไรบ้างเรามาดูกันดีกว่า1 2 3อุ้ยชุด The Hulk ชุดโซนิกโอ้จะวิ่งไวใช่ไหมเนี่ย ใส่ชุดไหนดีวะ ทำเนต10ใส่อะไรดีวะเอ้ย speed ใส่ฮักแล้วกันชุด The Hulk นะฮะโอ้สุดยอด ต้องการมานานแล้วนี้อู้ โหโดดสูงด้วยสุดยอดทุกผู้ชม โดดลงมาไม่เจ็บด้วยนะครับสุดยอดไปเลยฮะที่เลือดเราลดนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะว่าหลอดเลือดเรามันยาวขึ้นนะครับใหญ่ยาวขึ้นนะคนเยอะด้วยแล้วมีดาบอีกใช่ไหมโอ้กด AVT Sword บวก5แล้วก็ไข่ cat อีก10ไข่ใช่ไหม cat point 300นะฮะแล้วก็เนื้อหมูโอ้สุดยอดอันนี้ อ๋อนี่คือเป็นการแจกของนะฮะ นี่ enchant ด้วยเหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะเซิร์ฟเวอร์นี้แจกของ enchant ด้วยคุณผู้ชม อันนี้ก็จะบวกพวกป้องกันนะครับป้องกันแล้วก็ของบวกของป้องกันค่อนข้างจะเยอะแต่ว่านี้ก็จะบวกน้อยกว่าหรือเปล่า อ๋อบวกพอๆกันนะครับพอๆกัน ชุดโซนิกนี่ก็จะวิ่งไวมากแต่ว่าผมเอาแค่โดดสูงก็พอแล้วนะครับเพราะว่า ไม่ได้อยากจะวิ่งไวอะไรขนาดนั้นเนาะ โอเคอันนี้ก็จะแจกพวกชุดเกราะแต่เราไม่เอาเรามีแล้วเราเป็น The Hulk I am the Hulk เอาทำไมมันไม่มีฝุ่นกระจายวะเดี๋ยวนะขอลองหน่อยฮะอุ้ย เอาแม่ง ฝุ่นกระจายไหม เอาเดี๋ยวจะเจ็บเลยนึกว่าจะมีฝุ่นกระจายถ่ายรูปไปตั้งเยอะแล้วนะเนี่ยเฮ้ยมันเข้ากันได้ไหม ฝุ่นกระจายถ่ายรูปไปตั้งเยอะแล้วก็เข้านะเข้าอยู่เข้าอยู่ ประตูวาร์ปผู้เล่นจุดเช่าประตูวาร์ปสำหรับผู้เล่นฮะ สำหรับวาร์ปไปยังที่ต่างๆตามต้องการราคา50 ทู30 วันหรือ30 วันเท่ากับ 5,500 point นะฮะเช่นคุณเปิดร้านขายเพชรกันไดญาติหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แหละคุณก็สามารถมาเช่าประตูกับแอดมินได้นะครับอะไรครับสวัสดีครับสวัสดีครับโยโย่โอเคนะฮะก็เหมือนเขาอยากให้เราเข้าไปในโซนนี้ เดี๋ยวคุณคือบ้านเขาเหรอ มาปราบผีใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โหของดีให้เพชรด้วยโอ้โหสุดยอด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 โยนโยโชว์ดีใจดีใจจัดโอเคแล้วกลับมาต่อกันดีกว่าฮะแล้วก็พาเดินดูอีกรอบๆหนึ่งนะฮะอีกรอบสักรอบหนึ่งนะครับยังเดินไม่ครบเลยอันนี้ก็เป็นโซนแบบว่าอะไรวะ ขอซูมดูหน่อยนะ โซนขนาด101โอ้โห <laughs> บางทีก็ชัดไปนะฮะอัปเดตครั้งใหญ่เปิด map บอสก็คือเป็นข่าวสารต่างๆนั่นเองนะฮะก็สามารถมาอ่านกันได้นี่คือกฎของเซิร์ฟเวอร์ครับ <coughs> ให้เวลาอ่าน โอเคเข้าใจเลยนะ <laughs> ถ้าเกิดอ่านไม่ทันก็เข้ามาอ่านในเซิร์ฟเวอร์กันได้นะครับผมหรือว่าคุณผู้ชมจะไป ไปยังไงอะ ไปกด stop เซิร์ฟเวอร์ก่อนก็ได้นะครับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> กด stop คลิปนี้ครับผมแล้วก็อ่านได้นะฮะ อัดคลิปโปรโมทเซิร์ฟเวอร์อะไรอัพลง YouTube แล้วส่งลิงก์มาที่เพจเซิร์ฟลิงก์คลิกนะฮะนี่คือเพจเซิร์ฟลิงก์ Facebook แอดมินส่วนตัวนะฮะคุณจะได้รับของตามนี้เป็นหัวยูทูบเบอร์นะครับผมแล้วก็ใช่ป่าวะ ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่โอเคก็จะได้ประมาณนี้ผมเป็นชุด AVT บวก6นะฮะแล้วก็เป็นดาบแล้วก็ยศ YouTube 5 วันฟรีๆเลยนะครับแต่ว่า สำหรับคนที่แบบว่าอยากได้ยศยูทูบเบอร์บ่อยๆอะไรอย่างนี้ก็ สามารถโปรโมทบ่อยๆได้นะครับไม่รู้จริงว่านะ <laughs> มั่วเอา โอเคผมนี่ได้ยศยูทูบเบอร์มานะฮะถ้าเกิดหมดแล้วก็สามารถโปรโมทใหม่ได้อีกรอบหนึ่งหรือเปล่าอันนี้น่าจะใช่นะคิดว่าโอเคฮะก็ประมาณนี้สำหรับจุดตรงนี้นะเราย้ายโซนดีกว่าไปทางไหนอีกดีวะ เดี๋ยวขอข้ามสะพานทองก่อนสะพานเงินสะพานทองคืออะไรฮะ user อ๋อนี่คือเป็นบ่งบอกชื่อเหรอ item mall item mall ต้องรออีก1วินะครับประมาณนี้นะประมาณนี้ อ๋อนี่คือการเติมเงินนะผมเติมเงินก็เติมงี้ฮะทับ item mall แล้วก็เดี๋ยว M ด้วยดีกว่า M mall refill ครับมาอย่างนี้ฮะแล้วก็ตามด้วยรหัสบัตร blah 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 เดี๋ยว ตามด้วยรหัสบัตรครับ <coughs> จะใส่อะไรก็ได้นะ <coughs> ประมาณนี้ คลิกที่นี่เพื่อเติมเงินนะฮะแต่ว่าคือถ้าเกิดเราใส่ผิดมันก็จะไม่ได้นะฮะคุณผู้ชม50 ทูเท่ากับ50 TP ประมาณนี้ฮะก็คือคุณ TP ได้50ครั้งอะไรประมาณนี้ทุยไม่ใช่แล้วนะฮะ โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ภารกิจฮะ อันนี้อะไรวะเนี่ย Admin Shop อ๋อนี่คือ Admin Shop ครับผมก็คืออยู่ใน spawn แล้วนะครับผมโอเคแบบนี้ฮะ buy เท่ากับราคาขายออกนะครับ S เท่ากับราคารับซื้อนะฮะก็คือสมมติว่าอันนี้เขียนว่า S นะครับเช่นอันนี้ อ๋อก็มี S อยู่นี่หว่านะครับรับซื้อ64อันนี้80บาทนะครับซึ่งแม่งโคตรน้อยเลยนะฮะก็คือเน้นความสมดุลในเซิร์ฟเวอร์ไงเข้าใจปะต้องเข้าใจดิโอเคนะฮะ แก้ปัญหา shop lag เปิดใช้เร็วๆนี้นะครับผมก็คือตอนนี้ยังไม่เปิดใช้นะ admin shop นะฮะ วัสดุวงจรรางรถไฟโอ้อย่างนี้เลยเหรอครับสุดยอดฮะแล้วด้านหน้านี่เป็นอะไรวะเนี่ย เฮ้ยสวยคุณผู้ชมโคตรเท่เอ้าตกเดี๋ยวฮักตกเบย ไอ้ตรงนั้นมันมีจุด sell home ด้วยคุณผู้ชมเราต้องไปดูเลยครับว่า sell home นี่มีอ่ะอันนี้อะไรวะเนี่ย quest ภารกิจครับผมก็จะมี quest ให้คุณผู้ชมทำนะฮะนักล่าผี นักล่าผีเริ่มภารกิจนักล่าผีฆ่าซอมบี้จำนวน500ตัวพ่องนี่ครับ500ตัวเลยเหรอ รับได้อันอื่นนะนักตกปลา พ่อค้าวัวเดี๋ยว ฆ่าวัวจำนวน50ตัวรับเลยรับเลยแล้วเนี่ยพ่อค้าหมูฆ่าหมู50ตัวก็รับเลย โอเคเราสามารถเช็ค quest ได้ครับโดยการทับ quest อย่างนี้นะครับฆ่าหมูฆ่าวัวฆ่าหมูทำไมฆ่าหมูมัน2 3อัน2อันปะ นักล่าผีด้วยก็ได้ครับผมโอเคฆ่าซอมบี้500ตัวโคตรโหดกระโดดถีบหน้านะฮะ โหตกปลาให้ครบ100ตัวบ้าไปแล้วอ่ะมึงบ้าครับ พระเจ้าจอร์จมันยอดมากโอเคเดี๋ยว part นี้เราก็จะอาจจะทำ quest นิดๆหน่อยๆให้ผมเอาทำไมตรงนี้หิมะตกวะ โซนอื่นมันไม่ตกนะฮะมาตกโซนนี้โซนเดียวนะครับช่างมันเถอะอันนี้เป็น sell home ครับเข้าได้นี่หว่าแต่รู้สึกว่าปิดปรับปรุงอยู่นะฮะอันนี้ใช่ไหม ยังไม่เปิดนะฮะแต่ว่าเข้ามาส่องดูก่อนได้แอดมินคงไม่ว่าเราหรอกมั้ง โซนขนาด201คูณ201ราคา300ทูหรือว่า35,000โอเคติดอ่างทำไมกัน ก็คือจะขายเป็นบ้านนะผมก็สำหรับคนที่กูรวยไงมีตังค์เยอะพ่อกูรวยพ่อกูเป็นนักธุรกิจพันล้าน จะเติมเงินเท่าไหร่ไม่สนใจเป็นไงก็สามารถมาซื้อกันได้ครับผมนะประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราจะไปดู warp กันดีกว่าครับผมว่าไอโซนอันตรายเนี่ยนะครับมันจะอันตรายอย่างไรฮะ ติดต่อแอดมินโอเคนี่ก็เป็นเหมือนประชาสัมพันธ์ นี่คือหน้าแอดมินนะฮะคุณผู้ชม ประมาณนี้นะ แล้วนี้ก็เป็นประตู warp ที่ให้เช่า PM คืออะไรพรีเมียมนะฮะพรีเมียม จน YouTube เข้าได้ปะวะ YouTube ไม่สามารถเข้าได้นะผมก็สามารถมาเติมพรีเมียมแล้วก็เข้าไปส่องกันดูได้เลยนะฮะ ประตู warp ผู้เล่นไม่ไปจ้ะนี่คือห้องแรกของต่างๆโอเคไปดู warp กันเลยดีกว่านะครับเราพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันมากเกินไปแล้วนะฮะคนดูจะรำคาญเอาเนาะโอเคสวัสดีจ้ะพี่จ๋าไอเทมฟรีอยู่ด้านนู้นไอ้บ้าอยู่ไหนวะไอเทมฟรี จะบอกว่ามันไม่แจกแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะเฮ้ยไอเทมฟรีอยู่ไหนวะหาไม่เจอเดี๋ยว อยู่นี่โอเคอยู่นี่นะฮะโอเคเราไปดู warp กันเลยครับ คลิกเพื่อรับ custom case เปิดไง food case แล้วเราจะเปิดไงปะ อ๋อคือต้องเปิดอย่างนี้นะคุณผู้ชม จะได้อะไรเรามาดูกันฮะ ได้อะไรปะ ได้อะไรปะ อ้าว ครับได้ armor case มานะฮะเปิดเลยครับผมจะได้อะไรโอ้โหเดี๋ยว ดูเหมือนจะโหดแต่มันก็กากว่ะกางเกงล่าบอสเดี๋ยวอุ้ยอันนี้ของดีเดี๋ยว protection 25เลยเหรอ อ๋อแต่ว่านี้โหดกว่าเดี๋ยวได้เพชรมาเนี่ยนะคุ้มไหมเนี่ยอีบ้า โห ขี้โกงจริงๆเชียวนะคุณผู้ชมโอเคเอาเป็นว่าเราไปดู warp ดีกว่าผมจะเอา The Hulk ผมเนี่ยไปสู้กับพวกบอสนะครับเฮ้ยบอสยังไม่เปิดดีกว่าไปล่า monster อย่างเดียวก็ได้นะฮะโอเค ไปเลย Danger Zone ไม่รู้ว่าอันตรายจริงหรือเปล่านะก็เดี๋ยวต้องดูกันเนาะโอเคเกิดตรงนี้วันนี้จ้ะ Cat Case โหวิญญาณเล่ร่อน อ๋อคือเราสามารถนำมาแลกของได้ครับ กลับ spawn ได้แต่ว่า เรามาถึงขนาดนี้แล้วจะกลับทำไมล่ะ ห้องทดสอบบอส เราเข้าไม่ได้นะครับ โอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ คือถ้าเกิดโอ้โหเดี๋ยว damage 30,000เหรอ บ้าไปแล้วจอร์ดโอเคตอนนี้ก็ฆ่านี่ไปทั้งหมด2ตัวแล้วนะครับ เฮ้ยไม่ช็อตป่าวะเดี๋ยวขอดูอีกแป๊บหนึ่งนะ creeper โอ้ โอเคกลับมาต่อกันเลยดีกว่าเว้ยโอเคได้เวลาลุยเลยครับผมไอ้บงไอ้บอสไอ้ซอมบี้ไอ้บอสไม่มีนี่ว่าทำไมต้องติดว่ามันมีบอสด้วยวะเนี่ยฮะคุณพระคุณเจ้า ทำไมพวก monster มันกากจังเลยเอ้ยเดี๋ยว เราเอา Wither เป็นสัตว์เลี้ยงเราดีไหมเนี่ย Wither ขอหน่อยนะเฮ้ยเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วเว้ยโอเคสั่งให้มันสู้ได้ป่าวะเนี่ยจริงๆนี่ผมต้องไปเรียนรู้คำสั่งสัตว์เลี้ยงก่อนนะเพราะว่าลืมไปแล้วด้วยนะครับ เกือบลืมไปแล้ว Hello guys สวัสดีจาก skeleton จ๋าโอเคนะฮะก็ ลูกรักเรามานี่สิลูกเฮ้ย วิ่งไปไหนล่ะ มันตีพ่อดิลูกฮะไม่สนใจเลยโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็จะเดินตามทางไปนะครับว่า มันจะมีบอสแบบไม่ใช่บอสดิ monster ไหนโหดๆหรือเปล่านะโอเค Danger Zone เนี่ย ระดับสุดโหดยังไม่เปิด ระดับยากนี่เปิดแล้วนะครับผมโอเคไปดูระดับยากกันเลยดีกว่าว่ามันจะยากสมชื่อหรือเปล่านะฮะเฮ้ยวัวเจอแล้ว วัวได้เวลาทำ quest ฆ่าวัวทำไมไม่ได้อ่ะ เอ้า ทำไมมันไม่ได้จอร์ด คุณพระ จะฆ่าวัวเว้ยฆ่าไม่ได้โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปทำ quest นอกรอบก็ได้นะครับไม่แน่ก็ อาจจะไปพวกโซนหาของนี้แล้วก็ไปฆ่าวัวเอาเนี่ยฆ่าวัวฆ่าหมูอะไรประมาณนี้โอเคเราข้ามสะพานนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกันเยี่ย The Hulk มันก็วิ่งไวอยู่นะไม่ต้องแทบแบบว่าไม่ต้องโดดตรงนี้เลย เอาบันนี่น้อยโอเคเพิ่งพูดไปหยกๆเลยนะฮะโอเคเราอย่าเดินออกนอกเขตนะเฮ้ยเดี๋ยว ถ้าเกิดออกนอกเขตแล้วเป็นอะไรมี monster เกิดอ่ะ เฮ้ยมีนี่ไงเจอแล้วนี่ไงอู้อุ้ยโหดอู้ โหดจังวะ โอเคทำไมอยู่ดีๆมาอยู่ตรงนี้เฉยเลยวะเนี่ยกดทับ back ปุ๊บมานี่เฉยเลยแม่ง spawn แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่โอเคทำไมมันโหดจังวะ โอเคเป็นว่าทางนี้มันจะมีบอกไว้คุณผู้ชมระดับยากระดับสุดโหดนะครับส่วนทางนี้ก็เป็นระดับง่ายระดับปานกลางนะโอเคแอดมินหยิบหัวโซนิกให้ผมแล้วได้เวลาใส่ชุดโซนิกแล้วครับคุณผู้ชม ได้เวลาแบบว่าสายว่องคล่องไวเนี่ยครับโอ้โหวิ่งอย่างไวอ่ะโอเคเราจะไปดูระดับที่แบบว่าโหดสุดๆไปเลยนะครับผมมันไม่ใช่ระดับโหดสุดดิมันเป็นระดับยากอ่ะนะครับแป๊บหนึ่ง โอเคนะผมเดี๋ยวผมก็จะไปแล้วนะครับเนื่องจาก แม่ของน้องสุยซุยนี่ผมโทรตามแล้วนะ โอเคนะครับก็นี้ผมมาถูกทางมาวะเนี่ยถ้าไม่ถูกนี่จบเลยนะเนี่ยแม่ง ขอให้ถูกเธอขอร้องนะจ๊ะลูกรัก ตอนแรกเรามาทางนี้เปล่าวะไม่รู้ต้องลองดูฮะเดี๋ยวพลาดมากเลยมาผิดทางเดี๋ยวกลับก่อนน่าจะต้องมาทางนี้เนี่ยผมคิดว่าใช่แล้วใช่แล้วเจอสะพานนี้ใช่เลยใช่เลยโดนใจฉันเลยไม่มีน้อยไป ไม่มีมากไปผมใส่ชุดนี้ดีป่าวะหรือว่าชุดนี้ดีกว่าวะ บวกเลือด5อันนี้ก็บวกเลือด 3% ฮะ เอาดีไหมวะเนี่ยเอานี้ก็ได้ยังไงก็ตายอยู่แล้วล่ะโอเคอันนี้ก็ได้นะฮะแล้วก็ ไปตีบอสกันดีกว่าเกิดดิไม่ใช่บอสอะ monster แต่ monster มันโคตรโหดจริงๆบอกตรงๆนะว่าโหดมากนะครับโหดสัตว์เลยแหละ ตรงไหนมันไม่ยอมเกิดปะ ทีตอนฆ่าเรานี่ฆ่าได้ที่เราจะฆ่ามันบ้างนี่ฆ่าไม่ได้ ความยุติธรรมมันอยู่ที่ไหน เกิดแล้วเว้ย อุ๊ย แม่ง โอเคเอาเป็นว่าไปโซนอย่างง่ายก็ได้โอเค โซนนี้แม่งโหดเกินนะฮะ normal ระดับปานกลางโอเคเราไปดูระดับปานกลางกันดีกว่าว่า โหโซนิก มันแค่ความสามารถเฉยๆอ๋อคือเราต้องใส่ชุดเกราะใช่ไหมครับโอเคไม่เป็นไรเราไประดับปานกลางดีกว่าระดับยากนี่แม่งรู้สึกว่ามันจะยากเกินไปหรือเปล่า นี่ขนาดไม่ใช่ระดับโหดสุดเลยนะเนี่ย ให้ตายเถอะพระเจ้าโอเคเอาเป็นว่าไปดูระดับปานกลางกันดีกว่าฮะ น่าจะตรงนี้นะฮะ ระดับปานกลางเราก็จะใส่ชุดไอ้นี่อยู่ดีฮะ เพิ่มความโหดในตัวคุณนะครับโอเคขนาดชุดเดอะฮักยังตายเลยคิดเลยมากแน่มาเลย come on sky ถือดาบนี้จะวิ่งไวครับ มันตียากอ่ะอุ้ย โอ้ยเดี๋ยวก่อนอุ้ย เดี๋ยวเอาดิเอาดิอ๋อคืนนี้ก็ยังพอตีได้อยู่คุณผู้ชม เอาสิครับผมโอเค เอาละเอาละเอาละโอเคต้องใช้ทักษะการตีให้แม่นยำนะฮะเพราะว่ามันจะได้ตีเราโดนยากนะอีกตัวนึงมันตีไวอ่ะโอเคต้องตีอย่างนี้แหละรู้แล้วต้องตีอย่างนี้ พอแล้วตีมันจะสตันนะคุณผู้ชมอ๋อถ้าเกิดตีได้แล้วมันจะสตันนะฮะ ประมาณนี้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 โอเคสตันอยู่สตันอยู่สตันเอ้ยอยู่ไหนวะโอเคอยู่นี่ ดิตายไปแล้วไอ้กากโอเคครับผมก็ตีให้มันสตันก่อนสตันเสร็จปุ๊บก็ตีต่อตีต่ออุ้ยทำไมมันเดินได้วะ ตัวอื่นเขาสตันกันหมด มีมันนี่แหละเดินได้เดินได้ไงฮะเดินได้ไงเดินได้ไงเฮ้ย เดินได้ไงเล่าเดินได้ไงเล่าลูกรักเดี๋ยวเราจะตายนะนี่ขนาดระดับปานกลางแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยเอาดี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  เอาดีเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มานี่ดิมานี่ดิโอเคประมาณนี้นะฮะโอ้โห นี่ระดับปานกลางนี่โคตรยาก จริงๆนี่ creeper กาก creeper กาก ไอ้นี่ก็กากเหมือนกันโอเคเดี๋ยวเราไปดู PVP กันดีกว่าครับผมโอเค let's do it โอเคเราไปดูนี่ดีกว่าคุณผู้ชมไปดู PVP นะฮะส่วนอันไหนว่า PVP อ้าวทำไมไม่เจอหรือว่าอยู่ฝั่งนี้ก็เป็นได้เจอแล้วเว้ยโอเคมีประกาศให้รู้ป่ะว่าเรามาถึงแล้วอะ PVP PVP มา PVP มาเลยนี่มาเลย battle นี่คือมันอ๋อมันจะมีบอกอยู่นี่หว่าว่าเราอยู่ battle อุ้ย เอาดีอุ้ยชุดแตกเลยอะ เฮ้ยพรีเมียมพรีเมียมตีพรีเมียมนะพรีเมียม เอาไงพรีเมียมพรีเมียมเอาไงพรีเมียมเอาไงเอาไง เป็นไงระดับนี้แอดมินก็ไม่เว้นแอดมินก็ไม่เว้นแอดมินก็ไม่เว้น อย่านะอย่านะใครมาผมตีนะใครมาผมตีนะอย่านะไอ้น้องโอเคขนาดนั้นเลยนะ มาเดี๋ยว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  come on guy come on guy เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยหลบได้หลบได้อุ้ยเดี๋ยวโดนอยู่โดนอยู่เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยหลบได้แตกหัวแตกไปเลยคุณผู้ชมว้า โอเคมาดิแน่จริงก็มา ทำไม่ไปอ่ะอยู่นี้ โดนหลอยไปดิโดนหลอยไปดิ เฮ้ยเอาทำแอดมินเหรอทำแอดมินเหรออย่าทำแอดมินอย่าทำแอดมิน นี่มันใช่แอดเราเนี่ยตีแม่งเลยไม่ใช่ก็ไม่รู้อุ้ยอุ้ยเอาดิเอาดิเอาดิแตกไปแตกไปดิ นี่จันกะกริ้วคืออะไรวะคืออหยังเอ้ย PVP แม่งมันเว้ยฆ่าคนได้แล้วแม่งมันพอโดนฆ่าแล้วมันไม่มันเว้ย เปิดนี้กล่องไม่ได้เปิดไม่ได้นะฮะเกราะ เฮ้ยเดี๋ยวจะแตกแล้วเดี๋ยวเกราะจะแตกเดี๋ยวก่อนตายไปตายไปตายไป จะแตกแล้วเว้ยขอ fix อก่อนฮะ fix อโอเคซ้อมได้อยู่ ใส่ผิดใส่ผิด ประมาณนี้โอเค come on guys come on come on dude อยู่นี่อยู่นี่โอ้โอ้ โหยกระเด็นโคตรไกลเอาดิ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 ตายไปเอาดิเอาดิมานี่มานี่ดิ ตายไปครับโอเคไอตัวนี้ยังไงแอดมินยังไงยังไงวัยรุ่นวัยรุ่นยังไงวัยรุ่นอยู่นี่อยู่นี่ <coughs> มานี่มานี่ <coughs> เอาดิเฮ้ยทำไมเราตีมันไม่โดนนะโหมันวิ่งไวมากคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อน หลอรู้จักสายถึกสายถึกเปล่าสายถึกอะรู้จักสายถึกเปล่าวันนี้ไปไหนจ้าไปไหนจ้าหนูน้อย ไอ้หนูน้อยหอยสังเอามันวิ่งไปไหนวะน่ะ สวยแล้วมึงสวยแล้วมึงติดแล้วมึงติดแล้วมึงติดแล้วมึงเอาดีโดนบวกตีหมูไม่ได้อีกโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยจะทำ quest ซะหน่อยโอเคเดี๋ยวไว้ part หน้าเราค่อยมานั่งทำ quest กันนะฮะ ผมน่าจะ TP ไม่ได้เนาะเพราะว่าเป็นยูทูบเบอร์เอง <coughs> ดักหน้ามั้ย <coughs> ดักตีอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่นี่อยู่นี่เหรอจ๊ะอุ้ยโอ้โหแม่งโคตรมึนวิ่งโคตรไววิ่งอย่างไวอะ <coughs> มาดิมาดิตายตายไอ้นี่ก็ต้องตายเหมือนกันไอ้นี่โอ้ยโอ้กระเด็นกระเด็น อยู่นี่จ่ายน้องไอ้แว่นไอ้แว่นมานี่โอ้ยไอ้แว่นดำไอ้แว่นดำเอาวะ <coughs> โอ้โหเสียงแหบเลยเว้ยฝุ่นลงคอ <coughs> โอเคโอเคตายไป ตายไปขอฆ่าหมดนี้ก่อนจะจบแล้วฮะโอเคผู้ชมถ้าเกิดผมฆ่าพวกมันจบได้โอ้โหมันไม่โดนมา ถ้าเกิดผมฆ่าพวกมันนี่คือถือว่าผมจบคลิปนี้ได้นะฮะ ตายไปเลยตายไปดิ ไม่โดนมะจะโดนก็ไม่โดนสักทีจะโดนก็ไม่โดนสักทีเอาดิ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  เอาดิเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตีนี่ก่อนตีนี่ก่อนดิอุ้ยสู้เหรอสู้เป็นบอสู้เป็นบอมันไม่ตายวะคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเฮ้ย เอาดิเอาดิ ไม่ตายวะ อุ้ยมันตีมันมีสะท้อนโอ้ยตายแล้วเว้ยตายหนึ่งตัวแล้วเว้ยเดี๋ยวเหลือไอ้สองตัวนี้ต้องไม่มีใครโผล่หน้ามันนี่ ต้องไม่มีใครเดี๋ยวขอไอ้แว่นขอไอ้แว่นก็ได้แม่งเริ่มมาเยอะแล้วแม่งเริ่มมาเยอะแล้วฮะ เริ่มมาเยอะเกินไปแล้วเออตีแม่งตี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  เดี๋ยวนะ ขอออกห่างก็ออกมาก่อนนะฮะใครมาผมจะฆ่ามันเว้ย ออกห่างมาแล้วฮะเรายืนดูอย่างเดียวก็พอเนาะโอเค ได้เวลาลุยแล้ว เดี๋ยวนะ โซนิกโซนิกวิ่งไวด้วยนี้วิ่งไวด้วยนี้ ทีนี้แหละผมวิ่งไวแล้วคุณผู้ชม มาดิครับมาดิครับ Come on guys come on guys yeah man yeah bitch yeah bitch oh yeah bitch เราจะตายแล้วไม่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 เฮ้ยไม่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 วิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อน ไม่วิ่งก่อน วิ่งก่อนดีวิ่งก่อนดีโอเคเอาแล้วครับผมก็สำหรับ part นี้นี่ผมไม่มีอะไรแล้วครับผมไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีสวีดัสครับผมโอเคไปแล้วไว้จ้าวู้วู้มาดิมาดิโอเค